นี่ครับ รีโนเวทใหม่นะครับ คลิกนะครับ คลิกคาบูนะครับเนี่ย อันนี้ทำสีเสร็จแล้วนะครับ ทำสีดำนะครับ โครงนะครับ นี่ครับ อะไรก็ถอดห้อยไว้เต็มนี่เลย โอ้ย มีหม้อด้วย นี่ครับ ตัวเครื่องนะครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี จะทำเครื่องใหม่ดีหรือเปล่าหรือยังไง คอมเมนต์มาหน่อยครับ จะทำเครื่องใหม่ดีหรือเปล่า อยากให้ทำลูกอะไรนะครับ คอมเมนต์มาดูดิ จะมีงบหรือเปล่า <laughs> นี่นะครับ ปรับสภาพก่อน ล้างก่อนครับ เพราะว่ามันดูไม่ได้เลย สภาพดูไม่ได้นะ อันนี้ล้างแล้วนะครับ ล้างบางส่วนแล้ว ก็ดูดีขึ้นมานะ นี่ล้าง ดูสนิมนี่ ขึ้นซี่จนไปหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะถอดหม้อน้ำออกครับ เอามาล้างครับ ไหนๆก็ถอดแล้วก็ทำให้มันดีเลยนะครับ เดี๋ยวขอดูงบก่อนนะครับ ดีไม่ดีก็จะถอดชุดบนครับ คว้านใหม่นะครับ เอาชุดบนไปคว้านใหม่ คว้านลูกทำวาล์วใหม่ คว้านลูกทำวาล์วใหม่ แต่ควันมันออกนะครับ นี่ควันมันออก ไอระบายเนี่ย มีควันออก มีกลิ่นออก เหมือนเครื่องมัน อย่างว่าแหละ มันหลายปีแล้ว ไม่รู้เครื่องเป็นยังไงมา น่าจะมี ดูเหมือนมีรอยทำเครื่องมานะครับ รอยประเก็นใหม่ๆเลยเนี่ย ประเก็นตีนเสื้อใหม่ๆ รอยประเก็นตีนเสื้อ ทีเนี้ย รอยประเก็นใหม่ๆ แต่เครื่อง เดี๋ยวเราดูก่อนครับ เดี๋ยวจะยัดลูกอะไร เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ติดตามครับ ติดตาม ติดตาม ติดตาม